ชมฟาร์มแมวมาชมฟาร์มแมวบ้านหนูนะคะ เปิดสวนแมวกันค่ะ พี่ๆทักทายกันนะคะ หนูไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยเนาะ อยากให้พี่ๆได้เห็นนะคะ อวดแมวนะ ไม่มีอะไรจะอวดเขาอยู่บ้านเราเนาะ มีเข้าไปสวนแตงไทยก็มีแตงไทยอวด อันนี้เอามาอวดแมวเข้าบ้านอวดแมวอีกแล้ว ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูนั่งรถแล้ว นั่งรถแล้วนะ ยังจะห่วงพิมพ์นะ ยังจะห่วงพิมพ์ ใครจะเป็นคนเอานมให้ลูกกิน ใครจะเป็นคนเอานมให้ลูกกิน โอ้โห ฟ้องแม่ก่อน หนูฟ้องแม่ ฟ้องแม่ก่อนนะ ขอฟ้องแม่ก่อน มาออกกำลังกายกัน ออกกำลังกายเด็กๆน่ารัก ออกกำลังกายกัน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ พามาชมน้องแมวนะคะ ความน่ารักของเขา เขาจะรู้เลยนะ ว่าเขาอยู่กันกี่พี่น้องเขาตรงไหนเนี่ย 3ตัวเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันเนี่ย จะเกาะกลุ่มกันอยู่ นี่เจ้าลายเสือน่าจะเป็นหัวโจกเที่ยวได้ นี่ตัวนี้ลายสวยกว่าเขาเลยนะ น่าจะได้ลาย American Shorthair มา เพราะว่า <laughs> โตขึ้นนั่นแหละถึงจะเห็นชัดเนี่ย เป็นลายเห็นได้ชัดเลยสวยมากเลยตัวนี้นะ แต่เจ้าตัวนี้เป็นลายเสือ เสือที่ แปลกกับเขาอะ <laughs> พี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ โอ้ไม่เป็นไรพ่อน้องบอลทำงานได้เลย ไม่ต้องห่วงพี่พ่อน้องบอล พ่อน้องบอลไม่ต้องห่วงเลยนะคะทำงานไปไม่ต้องห่วงพี่ค่ะ พี่ว่างพี่ก็ขึ้นไปเรื่อยเนาะพอมีลมบนนิดๆหน่อยๆพี่ก็ขึ้นไป พอได้หลังคานะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เด็กๆน่าจะเริ่มหิวนมนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์สวยๆจากลุงคำลานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลุงคำลามากๆเลยนะคะ มาเที่ยวสวนแมวกัน น้องแมวน่ารักนะ ดูปีนป่ายแล้วเนี่ยถ้าโตกว่านี้เขาก็จะอยู่บนนี้ไม่ได้แล้วเขาก็จะปีนออกอันนี้ก็คือจะเอามาไว้สำหรับไว้ให้เขาเดินออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างเนาะ ถ้าเขานอนอย่างเดียวกลัวเขาไม่แข็งแรง เดี๋ยวจะซนรื้อบ้านไม่ได้นะ ตอนนี้เจ้าเพชรกับเจ้าพลอยนะหนีออกนอกบ้านไปแล้ว <laughs> กลัวน้องๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะยกมือ bye bye กันได้เลยนะคะ bye bye กันได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะ ยกมือ bye bye กันได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะพาน้องๆไปกินนมแล้ว มาแม่พาไปกินนม ไปกินนมไปเข้าบ้านไปกินนม ไม่ชอบอยู่ตรงนี้แล้วไม่ชอบอยู่ตรงนี้แล้วไปกินนมกันนะเจ้าลายเสืออ๋อ มา มากินนมมากินนม ไปกินนม เหลือ3ตัวยังไม่ตื่นเลย เหลือ3ตัวยังไม่ตื่นเลยนะคะ ขอบคุณ19ล้านดวงใจนะคะขอบคุณนะคะ อีก2นาทีหนูก็ลงแล้วนะคะอีก2นาทีหนูก็ลงแล้วขึ้นสัก30นาทีนะคะ เหลืออีก3ตัว3ตัวแม่ไปคอยแล้ว ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ๆทุกท่าน เดี๋ยวจะพายกมือบ๊ายบายเนาะพายกมือบ๊ายบาย ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ3ตัวนี้นอนเงียบเลยอันนี้เพิ่งจะเกิดนะเกิดทีหลังชุด5ตัวนั้นนะ <laughs> อันนี้ยังไม่รู้จักซน นอนกันเงียบเลย